ความเหงามันก็เป็นแค่ข้ออ้างของคนขี้เหงา อย่าหลงติดกับดักความเหงาเป็นอันขาด โลกสมัยนี้เป็นยุคโซเชียล มีช่องทางการติดต่อสื่อสารกันง่ายๆ ก่อนที่เราจะสานสัมพันธ์กับใคร เราควรถามตัวเองให้แน่ใจก่อนว่า เราอยากมีใครสักคนไว้แค่แก้เหงาหรือจริงจัง ถ้าคิดแค่แก้เหงา ควรสานสัมพันธ์แค่เพื่อน เราควรทำให้ชัดเจน เพราะไม่แน่ว่าอีกฝ่ายอาจคิดไปไกลแล้ว โดยที่ไม่รู้ว่าเราคิดแค่นี้ เราต้องถามตัวเองให้แน่ใจก่อน อย่าให้ความเหงาของเราไปทำร้ายใคร เพราะไม่มีใครอยากเป็นแค่คนแก้เหงา วันหนึ่งเลิกเหงา เราก็จะทิ้งเขา เราควรรับผิดชอบความรู้สึกของอีกฝ่ายด้วย ถ้าเราเป็นฝ่ายถูกทิ้งบ้าง เราก็คงไม่อยากเจ็บปวดเสียใจเช่นกัน ให้ทำความเข้าใจและยอมรับว่า ความเหงาสามารถเปลี่ยนแปลงได้ หากเราปรับความคิดในแง่ลบให้เป็นแง่บวก เราก็สามารถเรียนรู้ที่จะอยู่อย่างมีความสุขกับสังคมของเราได้ แต่ถ้าเราอยากมีใครสักคนอย่างจริงจัง การสื่อสารผ่านโซเชียลช่วยให้เราเข้าถึงอีกฝ่ายได้ง่ายขึ้น แต่ก็ต้องระวัง ถ้าใช้แอปหาคู่ ถ้าโชคดีก็เจอคนดี แต่ถ้าโชคร้ายก็เจอคนร้าย เห็นเพียงแค่รูปโปรไฟล์ เราไม่สามารถตัดสินได้ว่า เขาเป็นคนดีหรือคนร้าย ยังไงก็ต้องมาศึกษาดูอุปนิสัยใจคอที่ตัวจริงด้วย เราควรใช้สติพิจารณาให้มากๆ อย่าหลงเชื่อใครง่ายๆ ไม่งั้นจะตกกลายเป็นเหยื่อความเหงาของตัวเอง ความเหงามีพลังดึงดูดให้คนแปลกหน้ามาปลอบใจชั่วคราว แต่ความอบอุ่นใจมีพลังดึงดูดให้คนคุ้นเคยมาดูแลกันตลอดไป ความเหงาเพียงต้องการให้เราลองฝึกที่จะอยู่กับตัวเอง เพราะถ้าเราอยู่กับตัวเองไม่ได้ จะอยู่กับใครก็ไม่มีความสุขทั้งนั้น รากเหง้าของความเหงาไม่ได้เกิดจากคนอื่นที่ทำให้เราขาดความสุข แต่เกิดจากตัวเราเองที่ทำให้คนอื่นมีความสุขไม่เป็น